กลับมาดีกันเพราะความ สงสาร น่ารักสงสารคือเอาเด็กมาเกี่ยว กับ การเคลื่อนไหวล่าสุด ที่จะเข้ามารวมกันก็คือ มารวมหัวกัน จากคนเกลียดกันยังกับอลีจากชาติปางไหน ด่ากันได้ทุกวี่ทุกวัน ป้ายานเนี่ยคำว่าป้ายานมาจากใครไม่รู้ <laughs> แต่เขาด่ากันมันมากครับเขาด่ากันพวกเราก็ไปฟัง โอ้เฉพาะคุณด่างนี่นะ คุณด่างด่าคนที่ อยู่ ผมไม่ได้ยั่วยุให้คุณแตกกันนะ ผมเห็นว่าการแตกกันน่ะ ไม่ดีอยู่แล้วครับ การรักกันก็ดีแต่ถ้าว่าที่ผมพูดเนี่ยสมมติคือคนเรา มันมีพฤติกรรมที่ประหลาด ด่ากันมาเป็นปีสองปี มีเหตุต้อง มาไม่ชอบนายชัยพลวิภาปุ๊บ ทำให้ DNA บางอย่างมันสลายไป ทำให้ DNA บางอย่างมันผุดขึ้นมาใหม่ มันสามารถที่จะเชื่อมโยงกัน สปาร์คเชื่อมโยงกันได้อย่างอัศจรรย์ นะครับได้อย่างอัศจรรย์ นะฮะ อันนี้ มีคน ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ แต่ความเป็นจริงนั้นเราไม่รู้ นั่นคือเป็นเรื่องในอนาคตนะครับ แต่ มีสัญญาณดี ของพวกเขานะดีของพวกเขานะ แต่เชื่อเถอะว่า ยังไงเสียนะครับ ในขบวนการของคนฝั่งโน้นกับคนฝั่งนี้ มันก็จะมี สมาชิก จะเชื่อมโยงสมาชิกกันได้ไหม หรือหัวหน้าดีกันข้างล่างก็ดีกันหมด ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ นะครับ ใครนะบอกว่าเหมือนล่ำๆว่าเหมือนจะมาอยู่ฝั่งเดียวกันก็เลย มีคนบอกว่า บางคนก็ให้เงื่อนไขมานะให้เงื่อนไขโยนเงื่อนไขบางคนมาว่า ยอมรับใช่ไหมยอมรับก่อนไหมว่า คุณที่ถูกจับแล้วก็ประกันตัวออกมากับคนอยู่ใต้หน้ากากคือคนเดียวกันยอมรับก่อนไหม เพราะเขามีพยายามที่จะฟ้องอยู่ พยายามที่จะฟ้องอยู่ นะครับแต่ว่ามันติดเทคนิคบางอย่าง นะครับเทคนิคบางอย่าง เขาก็จะอุทธรณ์อยู่ นะครับแบบนั้นนะ
ตัดมา ได้มันก็จะ
คุณวลัยวันบอกว่า เขาศีลเสมอกัน เพิ่งค้นพบตัวจริง ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันอ๋อ <laughs> นะ ศีลเสมอกันตอนนี้นะเพิ่งมาพบว่าศีลเสมอกันนะครับ นะฮะ สวัสดีครับอาจารย์สู้ด้วยธรรมะไปด้วยกันค่ะสายกุศลมาทางนี้ค่ะสายบุญนี้สักวันหนึ่งคงได้พบ เจอกัน ค่ะนะครับคุณวัฒนานะครับขอบคุณมากครับคุณวัฒนาครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับคุณใบหวยครับ นะฮะ ชื่อว่าคุณใบหวยทำนายฝัน ได้ตังล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขอบคุณมากครับนะฮะ ใครที่ มีความเชื่อความฝันอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับนะครับ ก็ลองปรึกษาดู <laughs> คุณ เนวนะครับ SPK นะครับ ข้อความถูกระงับแสดงว่าเป็นเปรตหรือว่าข้อความเสี่ยงนะครับ ถ้าข้อความท่านเสี่ยงนะครับ แอดมินเราจะสแกนนะครับจะสแกนนะครับ คุณสรันสวัสดีครับผมนะฮะ อาจารย์ อียานลูกไผ่
เราหัวมันไปเรา
อียานลูกไผ่
ไปนี่แหละ
จากคุณปอยนะอันนี้ผมไม่รู้
แล้วเราก็
<laughs> ผมไม่รู้นะอียานลูกไผ่อะไม่รู้เลยนะ
ใส่
เพราะว่าท่านก็มีอายุแล้วนะ <laughs> สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ครับ คุณ นำมนัสครับ